มากันที่ข่าวนี้นะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับทุกท่านครับหนุ่มใหญ่วังเหนือครับเปิ่นได้ขี่รถจักรยานยนต์แฉลบและก็เสียชีวิตครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดเมื่อช่วงเจ้าของวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ครับสภ.วังเหนือเปิ่นก็ได้รับแจ้งพบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แฉลบลงข้างทางนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต1ราย จุดเกิดเหตุครับอยู่บ้านแสนต่อหมู่ 11 ตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับจึงร่วมกันตรวจสอบและก็ร่วมกันกับทางด้านของแพทย์ นิติเวชนะครับและก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยตำบลร่องเคาะพบผู้เสียชีวิต1รายครับนั่นก็คือนายนิวัฒน์สมงอน เบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับตั้งแต่ในช่วงดึกของวันที่30พฤษภาคมแต่เนื่องจากหายไปบักเข้าบ้านกระทั่งพบว่านะครับประสบอุบัติเหตุงานป้องกันนะครับของอบต.ร่องเคาะสภ.ร่องเคาะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมบูรณาการช่วยเหลืออุบัติเหตุดังกล่าวตัวนะครับ